อย่างของเดิมนะครับ ที่เพื่อนๆได้เห็นก็คือว่าสภาพมัน รั่วซึมเรียบร้อยแล้วฮะจนแทบจะไม่มีน้ำมันเหลือแล้วครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ แล้วก็เวลาขี่นี่รู้สึกเลยว่าสะเทือนยัน โสตประสาทเลยครับ สมองสั่นแน่นอนครับผม <laughs> เวลาโช๊คที่มันพังแล้วครับผม นี่ก็ใช้มาระยะเวลาสองปีนะครับ เกือบหนึ่งแสนกิโลเมตรแล้วฮะสำหรับโช๊คคู่นี้ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปเปลี่ยนโช๊คคู่นี้กันเลย โอเค ครับอย่างที่กล่าวมาสักครู่ก็ความยาวของโช๊คก็สองร้อยแปดสิบมิลนะครับผม อันนี้คือขนาดความยาวโช๊คเดิมนะฮะ นี่ครับ เวลาเพื่อนๆซื้อโช๊คมาก็อย่าลืมดูให้มันตรงรุ่นด้วยนะครับ เพราะบางบางรุ่นนะครับ มันอาจจะใส่ไม่เหมือนกันอย่างเช่น หัวตรงเนี้ยครับผม ถ้าเป็นอีกค่ายหนึ่งอาจจะเป็นแบบว่าหัวจับโช๊คอีกแบบหนึ่งเนาะ แต่ถ้าเป็นของ Yamaha ก็จะเป็นเนี่ยครับ เป็นช่องอย่างนี้เลยสองช่อง ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าช่องยังไงเนาะ ยังไงก็เช็คหัวดีๆนะครับ ก่อนซื้อมาแล้วก็ดูขนาดความยาวด้วย อย่างเครื่องมือเนาะเราก็จะ เริ่มเลยครับ ชิ้นแรกที่จะต้องเตรียมไปก็คือ ไขควงปากแฉกครับผม หรือว่าซากุไรนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวผมส่งซากุไรให้ช่างณัฐสักครู่นะฮะ ช่างณัฐครับผม <laughs> ต้องไขแล้วครับ อันนี้ไขตัวไหนบ้างอาจารย์ ผมต้องถามอาจารย์ก่อนเลย ฮัลโหล <laughs> You can speak Thai พูดไทยไม่ได้นะครับ ช่างผม <laughs> อย่างรั่ว โอเคครับ ก็เราเริ่ม ชุดที่เราจะต้องถอดนะครับ มันจะเป็นชุดสีครับเพื่อนๆ อยู่ด้านข้างฮะ เดี๋ยวให้ช่างณัฐแนะนำก่อนว่าเราถอดน็อตตัวไหนบ้างฮะ เริ่มต้นเลยครับผม ที่ช่างแนะนำมาเมื่อสักครู่นะครับผม นะครับแป๊บนึงนะ นี่นี่เดี๋ยวผมพามาดูเลย นี่ครับผม มันจะเป็นชุดสีของสีแดงๆนะครับ ฝั่งเนี้ย ที่เราจะต้องถอดออก โอเคฮะเดี๋ยวผมให้ช่างณัฐถอดก่อนครับ โอเคครับ ตอนนี้ช่างณัฐก็ใช้ซากุไรนะฮะในการ ถอดน็อตนะฮะ นี่เราถอดชุดสีก่อนนะครับผม นี่ครับผม ตัวที่หนึ่งเนาะ โอเค ครับผมระดับช่างหาเลยครับ หาหาอะไร <laughs> อาจารย์ไม่เตรียมมาอาจารย์ นี่ผมถ่ายสดด้วย ครับผม ตัวต่อไปก็ด้านซ้ายนะฮะ นี่ตัวที่สอง โอเคฮะ ครับผม อาหาครับแหมอาจจะมีซ่อนอยู่มุมนี้ครับผม ก็เราก็จะถอดด้านซ้ายออกให้หมดนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเวลาเราใส่โช๊คเข้าไป ตอนแรกผมเข้าใจว่าถอดแค่ตัวนี้เรายัดได้เลย ไม่ใช่ฮะ เขามีด้านด้านในด้วยฮะ แหม เจอไหมครับช่าง แหม ช่างผมพูดไทยไม่ได้ ต้อง speak อังกฤษด้วยนะครับผม อันน่ะหลุดมือ โอ้โห ทำอะไรครับช่างอ๋อโอเคครับผม เอาอันนี้อ่านสมองรับเงินล้านด้วยเหรอครับ อ่า
เออ
ฮัลโหล
อันนี้จากไหนครับ
<laughs> อันอ๋อไอ้ตัวนี้มันอยู่ตรงตรงด้านนี้ฮะเดี๋ยวเราใส่คืนครับไม่เป็นไรฮะเราเก็บไว้เก็บไว้ใช่ครับมันเป็น เหมือนโบยึดอีกทีหนึ่งฮะโอเค
อืม
มาเลยครับ ตัวที่หกครับเพื่อนๆนี่เลยที่บอกไว้ว่ามันมีหกตัวเนาะน็อตโอเคฮะ พอถอดเสร็จแล้วก็จะมาดึงชุดสีออกกันครับผมอ้าวขอโทษทีครับมีอีกตัวหนึ่งครับเพื่อนๆนี่ฮะเดี๋ยวเราใช้เบอร์สิบไขออกนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวรอช่างณัฐสักครู่ครับผม ช่างฮะ เบอร์สิบครับผม ช่างผมยังหาของอยู่เลย <laughs> นี่ครับจัดไปฮะ กดลงนะครับเวลาขันออก โอเค เรียบร้อยฮะ นี่ครับแล้วก็อีกตัวนึงครับผมอยู่ตรงที่ฝาปิด ไฟท้ายนะครับโอเคครับเพื่อนๆโอเคครับเราก็จะมาถอดชุดข้างเนาะจะมีสีดำเนาะเดี๋ยวเอาชุดสีดำนี้ออกก่อน โอเคก็ช่างอันนี้แล้วก็ดึงออกมาได้เลยครับอ่าโอเค ออกมาเรียบร้อยแล้วฮะต่อไปก็ชุดสีแดงนะครับด้านข้าง ก็ค่อยขยับนะครับมันอาจจะมีกิ๊บล็อกนะครับผม ครับผม โอเค ออกมาแล้วนี่เรียบร้อยครับผม อาจารย์ครับ ได้ครับผมผมรออยู่ฮะอาจารย์ เพื่อนๆรออยู่ฮะ
เบอร์สิบสี่
เบอร์สิบสี่ครับผม ช่างบอกว่าเป็นเบอร์เอ้ยไม่ใช่ <laughs> คุณณัฐฮะแหม คุณณัฐฮะเบอร์สิบสี่ใช่ไหมฮะ คุณณัฐเดินหลายรอบมากเลยนะฮะอันนี้ นี่ครับผม ใช้บล็อกเบอร์สิบสี่นะครับแล้วก็กดลงไปครับผมเป็นการขันออกฮะอ่า น้ำหนักเป็นไงครับผมตึงมือ
เป็นมือฮะถ้าไม่มีคู่มือนะฮะ
<laughs> ถ้ามีประแจฟอนก็ตึงมืออย่างเดียวแล้วคิดอะไรไม่ออกก็ตึงมืออย่างเดียว นะครับนี่ครับรุ่นอัตโนมือครับผม ใช้มือหมุนไวกว่าฮะคุณณัฐบอกนะฮะผมไม่รับครับ
ถ้าไม่มีตัวทีนะฮะ
ฮะ
ไม่มีเบอร์ทีนะฮะ
ใช้ใช้อะไรใช้มือ
มีเบอร์ทีนี้ได้ครับ
อ่าออกครับแล้วตัวแรกออกแล้วเพื่อนๆตัวล่างฮะอันนี้ตัวแรกใช้เบอร์สิบสี่
สิบสี่ครับผม
ข้างล่างเบอร์อะไรครับ
น่าจะสิบสองมั้งครับ
อ่าไม่เล่นมุกด้วยนะเดี๋ยวจะเบอร์ว่ารักแถม ไม่เล่นนะช่างผม คุณณัฐฮะเบอร์สิบสองครับผม แต่ คุณณัฐผมไม่หยิบมารอบเดียวชอบหยิบสองรอบ <laughs> โอเคฮะ กดลงครับผม จัดไป แต่ยอมรับว่าโชคถอดง่ายเนาะในการเปลี่ยนโชคของ Yamaha Finn ถอดง่ายฮะ ตอนนี้จบสาขาอะไรมาครับนิเทศศาสตร์
อ่า
สาขากระชากสร้อยด้วยเจ็ดแล้ว
ช่างดูมา
<laughs>
นี่
อ๋อออกมาเรียบร้อยครับโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาถอดโชคออกกันเนาะ โอเคฮะ ถึงเวลาเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวเอาของใหม่ใส่เข้าไปครับถ้าเพื่อนๆคิดอะไรไม่ออกก็จำไว้นะครับว่าตอนของเดิมเนี่ยเขาอยู่ทรงยังไงเนาะแล้วก็เอาของใหม่เข้าไป เพื่อนๆดูดีนะครับมันมีด้านหัวกับด้านด้านท้ายนะครับเพื่อนๆใช้น็อตเบอร์เดิมนะครับผม โอเคฮะเราก็จะมาเอาโช๊คเดิมออกนะครับเพื่อนๆครับผมคุณณัฐใช้เป็นค้อนยางนะฮะในการตอกออกนะครับผม ก็ กระเทาะด้านล่างได้เลย โอเคฮะ
อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นวิธีที่ถูกต้องไหมนะครับ แต่ก็
ใช้ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันครับ แมวสีอะไรก็จับหนูได้เหมือนกันครับ แต่ก็ทำวิธีที่ถูกต้องดีกว่าครับ
ผมวันนี้เห็นด้วยครับ
อ่าครับ
นิ้วโป้งครับผม
นี่ครับมันก็ออกมาแล้ว
อ่านี่ครับ
แต่ก็ ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะเรายังไม่ถอดตัวนั้นครับ แต่ถ้าถอดมาก็ ยกแน่นอน
อ๋อก็คือมันมีโช๊คอีกตัวหนึ่งยึดไว้อยู่นะฮะอ๋อตอนแรกก็กลัวว่าเราถอดออกแล้วมันจะ มันจะเอียงมาฝั่งนี้หรือเปล่าโอเคฮะ เดี๋ยวถึงเวลาใส่
อันนี้
ครับผม
เดิมๆเลยครับผม นี่ครับ
อ่านี่นะให้ดูสี มองด้วยตาเปล่าถ้าสังเกตจะเห็นนะฮะถ้าไม่สังเกตจะไม่เห็นนะครับผมนี่ ของใหม่คือด้านขวาเพื่อนๆความยาวเท่าเท่ากันเหมือนเดิมเพราะว่าเป็นโช๊คเดิมจากศูนย์ความยาวสองร้อยแปดสิบมิลโอเคครับเราก็เอาด้านด้านหัวเข้านะครับเพื่อนๆด้านที่มันเป็น เนี่ยครับ ด้านที่เป็นวงกลมอย่างเงี้ยครับดันเข้าไปเหมือนที่คุณณัฐดันเข้าไปโอเคฮะแล้วก็ ส่วนด้านล่างก็ งัดเข้าเหมือนเดิมครับไม่ยากครับเพื่อนๆโอเค
นี่ชัดเจน
ตรงล็อกพอดีนะครับ ได้ครับแล้วก็ ใช้น็อตเบอร์สิบสี่นะฮะข้างบนสิบสี่ โอเคครับผม จัดไป อาจจะฝืดๆหน่อยนะเพื่อนๆเพราะว่า เราไม่ได้ทาจารวงจาบีเลยฮะเราแบบบ้านๆนะครับเป็น คนทำรถแบบบ้านๆนะครับผม พังมาหลายคันแล้วฮะ <laughs> ได้เข้ามาทำเองนะครับผมแหม จัดไปครับใส่ตัวบนเสร็จแล้วก็ใส่ข้างล่างเบอร์สิบสอง
สองนะ
ครับผม จัดไปครับ แล้วก็เดี๋ยวมาย้ำตึงมือเหมือนเดิมประแจบอลไม่มี
แปดนิวตันครับ
<laughs> แปดนิวตัน <laughs> ไปเรื่อยฮะเพื่อนๆแหมระดับนี้แล้ว วันนี้ต้องให้ <laughs> คุณน้อยไปแล้วครับโอ้ ยืนยังเซนะเมื่อกี้เห็นนะฮะเหมือนจะล้มนะฮะแหมอันนี้ต้องขอความช่วยเหลือจากคุณณัฐครับผมเป็น ผู้แนะนำครับผม อยากให้คุณณัฐได้ลองแบบเปลี่ยนโช๊คดูครับผม โอเค หมุนเข้าแล้วก็งัดขึ้นนะเพื่อนๆโอเคฮะแล้วก็พอตึงมือก็ดันเข้าไปอีกหน่อยฮะโอเค ส่วนตัวล่างเหมือนเดิมครับเบอร์สิบสอง ปาบ ก็หมุนลงนะฮะหมุนลงนะฮะ โอเค ส่วนอีกด้านหนึ่งก็ใส่เหมือนเดิมนะเพื่อนก็เวลาเราถอดประกอบก็ นำกลับเข้าเหมือนเดิมครับไม่ยากครับผม โอเคฮะมาใส่กันเหมือนเดิมฮะเพื่อนๆไม่ยากครับ
จะสังเกตได้ไงว่าด้านบนด้านล่างครับ
ก็ของเดิมอันนี้อยู่ด้านล่างผมจำผมจำได้ด้านล่างส่วนอันนี้คือหัวด้านบนนะเพื่อนๆง่ายๆฮะ
หรือไม่ก็สังเกตง่ายๆก็ร่างขาเราก็จะแข็งแรงครับก็เหมือนอันนี้ฮะ
ก็ ครับผม น่ะอาจารย์อาจารย์ผมฟ้งไปเรื่อยนี่ฮะเดี๋ยวมาดูอาจารย์ผมใส่ด้วย
ใช่ผมมาดูนะหลักการ
โอเคฮะ อาจารย์ถ้าผมจำไม่ผิดมันใส่หัวปะ <laughs> ผมก็ฟ้งอาจารย์ไปทั่ว นี่ฮะแหม ก้าวแรกฮะ
ก้าวต่อไปหลงเลย
<laughs> ครั้งแรกยากเสมอสำหรับอาจารย์ผม อาจารย์หาเลยครับผม อา <laughs> จารย์ผมหาหน่อย <laughs> โอ้ยทำบาปทำกรรมอาจารย์ผมมากเลย
อืม
เนี่ย ปูชนียบุคคลนะฮะ โอเคครับเพื่อนๆใส่น็อตเบอร์สิบสี่นะครับด้านบน โอเคเข้าล็อกแล้วก็เดี๋ยว ล็อกตัวล่างต่อนะฮะเพราะว่าตัวล่างเนี่ยอาจจะต้องดึงท่อเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ
จริงเราต้องใส่ตัวด้านล่างก่อนนะ
ก็มันจะจะง่ายกว่าใช่ไหมฮะ อืม โอเคครับผม ใส่ด้านล่างก่อนนะฮะ ก็เสร็จแล้วนะเพื่อนๆสำหรับการเปลี่ยนโช๊คให้กับเจ้า Yamaha Finn นะฮะแหมใช้เวลาพอสมควรนะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะฮะเป็นวิธีการเปลี่ยนโช๊คง่ายๆฮะสามารถทำได้เองเช่นกันครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก่อนจากกันเช่นเดิมครับบุราตีทอยครับบ๊ายบายครับเพื่อนๆ